อัญเชิญขึ้นจากน้ำ พระอุปคุตหนัก 3 ตัน แห่เวียนรอบเกาะเกร็ด ตัวแทนสะดือทะเลแห่งภาคกลาง สุดท้าทายอัญเชิญขึ้นบนเกาะโดยไม่มีเครน รวมพลังศรัทธาแห่พระอุปคุตเวียนรอบพระอาราม ภารกิจสุดท้ายยกประดิษฐาน ณ วิหารแปดเหลี่ยม ร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยใส่บาตรพระอุปคุต เปิดให้สักการะได้แล้ววันนี้ที่วัดปรมัยยิกาวาส เกาะเกร็ด นนทบุรี